สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกฤติยาพร ประชุมชัย รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง วันนี้จะมาสอนเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การบวกจำนวนเต็มนะคะ แบ่งออกเป็นสี่รูปแบบก็คือ หนึ่ง การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก สอง การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ สาม การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ สี่ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก เรามาเริ่มที่การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกกันเลยนะคะ หลักการก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ให้นำเอาค่าสัมบูรณ์มาบวกกัน แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ลองหาผลบวกของ สี่บวกสาม โดยใช้ค่าสัมบูรณ์ได้ดังนี้ ค่าสัมบูรณ์ของ สี่ เท่ากับ สี่ ค่าสัมบูรณ์ของ สาม เท่ากับ สาม ข้อสังเกตจะเห็นได้ว่าถ้านำค่าสัมบูรณ์ของ สี่ บวกด้วยค่าสัมบูรณ์ของ สาม แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ด ดังนั้น สี่บวกสาม เท่ากับ เจ็ด เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของ สิบสามบวกเก้า วิธีทำ สิบสามบวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบสอง ตอบ ยี่สิบสอง ค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงหาผลบวกของ แปดบวกสิบสอง วิธีทำ แปดบวกสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบ ตอบ ยี่สิบ ค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ หลักการก็คือ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ ให้นำเอาค่าสัมบูรณ์มาบวกกัน แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ ลองหาผลบวกของลบสี่บวกลบสาม โดยใช้ค่าสัมบูรณ์ได้ดังนี้ ค่าสัมบูรณ์ของลบสี่เท่ากับสี่ ค่าสัมบูรณ์ของลบสามเท่ากับสาม ข้อสังเกตจะเห็นได้ว่า ถ้านำค่าสัมบูรณ์ของลบสี่บวกด้วยค่าสัมบูรณ์ของลบสาม แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับลบเจ็ด ดังนั้น ลบสี่บวกลบสามเท่ากับลบเจ็ด เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของลบแปดบวกลบหก วิธีทำ ลบแปดบวกลบหกนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบแปดก็คือแปด ค่าสัมบูรณ์ของลบหกก็คือหก แต่อย่าลืมว่ามันเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ บวกด้วยจำนวนเต็มลบ เราก็เลยใส่วงเล็บแล้วก็เอาเครื่องหมายลบมาใส่นะคะ ก็จะเป็นลบสิบสี่ตอบลบสิบสี่ค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงหาผลบวกของลบสิบห้าบวกลบสิบเจ็ด วิธีทำ ลบสิบห้าบวกลบสิบเจ็ด ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบห้าก็คือสิบห้า ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบเจ็ดก็คือสิบเจ็ด เป็นจำนวนเต็มลบเราก็เลยใส่วงเล็บแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ เท่ากับลบสามสิบสอง ตอบลบสามสิบสองค่ะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ หลักการ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบมีดังนี้ หนึ่ง การบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์ไม่เท่ากัน สอง การบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากัน หลักการ หนึ่ง การบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์ไม่เท่ากัน ให้นำเอาค่าสัมบูรณ์ที่มีมากกว่าลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนเต็มลบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่า ลองหาผลบวก แปดบวกลบห้า โดยใช้ค่าสัมบูรณ์ได้ดังนี้ ค่าสัมบูรณ์ของแปดเท่ากับแปด ค่าสัมบูรณ์ของลบห้าเท่ากับห้า ข้อสังเกต จะเห็นได้ว่าถ้านำค่าสัมบูรณ์ของแปดลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของลบห้า แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ตามจำนวนที่ค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่า จะได้ผลลัพธ์เท่ากับสาม ดังนั้น แปดบวกลบห้าเท่ากับสาม เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของ สิบสามบวกลบสี่ วิธีทำ สิบสามบวกลบสี่ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สิบสาม เท่ากับ สิบสาม ค่าสมบูรณ์ของลบสี่ เท่ากับสี่ แล้วก็เอา สิบสาม ลบสี่ นะคะ เหลือเก้าก็ตอบเก้าค่ะ ข้อสังเกต ค่าสัมบูรณ์ของ สิบสาม มากกว่าค่าสัมบูรณ์ของลบเก้า ดังนั้น สิบสาม บวกลบสี่ เท่ากับเก้า จึงมีผลบวกเป็นจำนวนเต็มบวก หลักการ สอง การบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากัน ผลบวกที่ได้จะเท่ากับศูนย์เสมอ ลองหาผลบวก เจ็ด บวกลบเจ็ด โดยใช้ค่าสัมบูรณ์ได้ดังนี้ ค่าสัมบูรณ์ของ เจ็ด เท่ากับ เจ็ด ค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ด เท่ากับ เจ็ด ข้อสังเกตจะเห็นได้ว่า ถ้านำค่าสัมบูรณ์ของ เจ็ด ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ด หรือนำค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ด ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของ เจ็ด แล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น เจ็ด บวกลบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ เราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่าง หนึ่ง ผลบวกของ ห้า บวกลบห้า วิธีทำ ห้า บวกลบห้า เท่ากับ ศูนย์ ตอบ ศูนย์ ค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของลบสิบสามบวกเก้า วิธีทำ ลบสิบสามบวกเก้าเท่ากับลบสี่ ตอบลบสี่ค่ะ ข้อสังเกต ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบสามมากกว่าค่าสัมบูรณ์ของเก้า สิบสามมีค่ามากกว่าเก้า ดังนั้นลบสิบสามบวกเก้าเท่ากับลบสี่ จึงมีผลบวกเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวอย่างที่สอง จงหาผลบวกของ สิบเอ็ดบวกลบแปด วิธีทำ สิบเอ็ดบวกลบแปดเท่ากับสาม ตอบสามค่ะ ข้อสังเกต ค่าสัมบูรณ์ของสิบเอ็ดมากกว่าค่าสัมบูรณ์ของลบแปด สิบเอ็ดมีค่ามากกว่าแปด ดังนั้น สิบเอ็ดบวกลบแปดเท่ากับสาม จึงมีผลบวกเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ ห้าสิบหก บวกด้วย แปด นะคะ ในกรณีนี้จะเป็นการบวกของจำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ คำตอบก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ แปดบวกด้วยหกก็จะเท่ากับสิบสี่นะคะ ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกด้วยหนึ่งก็จะกลายเป็นหกค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหกสิบสี่ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สี่สิบสองบวกด้วยหกนะคะ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการบวกของจำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะคะ แล้วก็คำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ สองบวกหกนะคะ ก็จะเท่ากับแปด สี่ก็ ดังนั้นข้อนี้ตอบสี่สิบแปดค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ลบสิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ดนะคะ บวกด้วยลบเจ็ดค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ บวกด้วยจำนวนเต็มลบ คำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เจ็ดบวกด้วยเจ็ดก็จะกลายเป็นสิบสี่นะคะ ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยหนึ่งก็กลายเป็นสองนะคะ ในที่นี้ก็คำตอบจะต้องกลายเป็นลบนะคะ ค่าลบบวกด้วยค่าลบ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบยี่สิบสี่ค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ลบยี่สิบสองบวกด้วย ลบเก้านะคะ ในกรณีนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ เก้าบวกสองนะคะ ก็จะเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นสามค่ะ ทีนี้ก็คำตอบกลายเป็นลบนะคะ ตอบลบสามสิบเอ็ดค่ะ